ก็ซื้อไปล่างหูปานนั้นเจ้าคือเป้าไม่อ้ายเลยดาหัวใจอ้ายนี่ฮักไม่เบิดลูกผู้อื่นแม่นสิงามอย่าฟ้าตายบ่สนพกกระมวลพ้นสิคนจนแปดพกกระมวลพ้นสิคนจนแปดแม่นสิตกนรกกระสังหัวมันนอง กระสร้างมัน บ่มียาน ผัวน้องเล่าเนี่ยเขายังมาเจ้าเล่าใจ แล้วแต่จะตายก็ไม่อายไปนอนกอดสักคืน ปืนผัวน้องไตลองงองให้กับบอกกัดคืน มักเมียผู้อื่นเขาว่าสัว สัวกะสร้างหัวมัน โอ้ยได้นางผัวดอกหวานแม่ดอกวันนะกันจะไม่ใจเลยบอคือสัมพ่อมาลอยอายเป็นมาผู้เดียวเที่ยวแต่บ่หัวใจบอกคือคำทำเป็นก็คือรอกันสืบไปล่างผู้ปานนั้นเจ้าคือบ่ไม่อายเลยดาหัวใจอายนี่ฮักได้เบิดลูกผู้อื่นแม่นสิงามจะฟ้าตายบ่สุขพงกระมวลพ้นเด็กคนจะแปลนพงกระมวลพ้นสิคนจะแปลนแม่นสิตกนรกกะสร้างหัวมันนอง กะสร้างมัน บ่มียาน ครับโอ้สุดยอดเลยสุดมัน นะครับขอได้รับความขอบคุณจาก พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านกุดนักขามพี่น้องบ้านไก่และเคียง นะครับที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจตั้งแต่วินาทีแรกยันสว่างนะครับพอตะเวนขึ้นก็ลุกเลยเสียงสัญญาณบริบอกยากเนาะ <laughs> กูสาดปั๊บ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 เลยนะครับความสว่างมาลัยอ่ะพอเป็นอย่างครับความมวลนี่หมดได้มีทีมงานวีระพงษ์ วงศ์ศิลป์หยิบยื่นให้พี่น้องได้มวลได้สืนกันบัดนี้มามีเลขจากพระเอกนางเอกของเขาจากลาพระจากกันไป นะครับวีระพงษ์ วงศ์ศิลป์นะครับอยู่ที่ตลาดสดอำเภอขะม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องมีบุญมีงานนะครับถ้าหากยังกินอดคิดถึงนะครับเชิญไปหามาแวะอยู่ที่ตลาดสดเด้อนะครับอำเภอขะม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์อ่ะบอกเขาบอกยังหลายเป็นเลขจากพระเอกนางเอกของเขาจากลาพระจากกันไปครับ มักเมียเขาครับ เราพ่อตายบ่ายเว้า แน่หลงมักเมียเขา มันอุกเอา ในใจ พี่ ลานางเอ้ย หัวจะมีอายบัวเว้าสิขอเขา แม่นป่าน้ำโอ้ยคนงาม โอ้ยโอ้ยหนู เอ้ยโอ้ โอ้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  ลานา โอ้ยได้นางก็มาก็นนมาเมานอกอย่ามีเจ้าของมาเที่ยวจองไปดินหน้าเอ๋ยอย่ามาสูงจนตื่นอย่าเบิ่งไหนได้สักเทตตังหลงมักว่าเขียเอาเมียเขาคนใกล้สิแบ่งเอกเขาลวงผมจะจับที่กันเอาบางเน่หน้าเอ๋ยกลัวจะมีกันแต่บอกแค่เจ้าสตังเพราะอารามกันลวงตั้งใจเอาทางในมันซุ่มแม่นไว้อยู่หมอดก่อนตั้งใดก่อนตั้งใดบ่มีเมียตั้งพีหน้าเอ๋ยเมียจะไปหลักดีอยู่ทางกับเจ้าใดมาบ่ให้แค่นอนดงที่ก่อควงตะสายว่าพอใจแล้วพอเป็นเกี่ยวในหัวใจจากวางยังกระสังขอแบบนั้นได้เหมือนเป็นผัวหน่อยไม่คุณมาไปถือว่ามีกับการกระทำของตัวสีดำเอาบ่เกี่ยงพอเป็นไงแล้วสนใจน้ำแน่มักไม่ก็บ่ได้โมตกเย่มันข้ากังบ่พอ ไอ้ขอเจ้าเป็นผู้ห่วงเจ้ามีบ่วงคอยห่วงบ่แน่แต่ไปคอยหาเวลาหรือคนละหาหนึ่งเน่รักกันก่อนที่มันจะแก่รักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่เลย ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ ลอย มันจะตีนปีนไปพวกน้ำที่พาหนุ่มคนงามอย่างไปบ่มียานเกิดมานั้นบ่เคยเห็นใกล้อุตมากันไปดูบ้านเบิกแล้วนะแต่งศพบ่มีดอกกาเองสิไปอย่างไรพอแต่ให้พี่หักก็สกันสลองก็พี่เธอกี่ตัวบ่งงใจบ่เอาอย่ามาบ่ได้ตั้งให้เสียคนตูนโลกยังหมุนภาษาคนลูกใจหัวใจปิดกระดังบ่ตาหักหัวยาบ่ปาปีสาสลับทำนั่งมาเลียไอ้บ่เสียบ่ปะเมียคนเก่าเสียเอามาตื่มตาเอ้ยทำซึมสะพัดใจเจ้ากี่นอนเป็นผู้สอนกับมีคนไทยมีไม่ได้นอนเสียเราขอมาด้วยคนผู้สวยเมียเขาก็ดีสกอมีใจแบ่งลุงมาแข่งขอแต่เธออย่าบอกว่าผมนี่ปากลายใจกี่ลายกี่ลายนะลุงมักไม่ขอบอกก็เศร้าขอมาพักเสียวหมดมาเสียวหมดมาเสียวหมด โอ้ยได้นางมุมมาคนละผู้หญิงกินเหล้ายังบ่มาแสงตาสอดส่องห้ามไปเลยไอ้คนสวยในดอกเป็นตาจองแสดงเดี๋ยวมาแก้มนวลดังแก้มเพชรใช้ในมาบ่มีนก็เป็นผู้ได้ใช่เขาเมาใช่เขาเมาสิขอเมาน้ำเนใช่บางไหนแต่สิกินเหล้าบ่มิงกินแล้วสิเทมใส่เสียเพลงมันบ่ซึ่งชีวิตสิม่วนกันทั้งสิ้น เอรินดื่มไม่เล่าขาวเอรินดื่มไม่เล่าขาวสื่อหนุ่มสาวก็ชอบอะไรเบียร์สิงเบียร์ชังไม่ไทยก็ชอบอะไรก็ให้คุณบอกมาสดาเลยว่าแล้วน้องเป็นตุกหยอกลิ้นแล้วบางๆเกิดรินเถิดน้องนางวันนี้โอกาสว่างเราได้มาพบกันหันมาปีสาผู้ดีกินเอใช่บางไรแต่ที่เห็นน้องมาเมา ผมหลงรักคุณผู้หญิงชอบเบา ก็จิ๊บเบาดื่มเหล้าวันนั้นสองคน ใครจะว่าให้คนสวยนางมน เราไม่สนสองคนเอามามวน อายุว่า น้องคนเกเรกินเหล้าเมาเซ หาปีลุ่มทวน อายนี้จะคอยรับสวนไม่ให้เนื้อนวลล้มลง ดิน ไปสิเมาเห็นเมาไอ้บ่นายใส่คออ้างหน่อยสิโคมันแต่งานพอต้องยานเพื่อสิมันดูแลเก็บเอาไว้ในนางเสียงเอาจับซาชะตาก็พิศวาสธรรมชาติของเราเกิดมาเพื่อใส่ชีวิตชะตาคนที่หนาชุบมันตีเมา ชาวกลางเย็นกว่ากันยังแม่ครั้งละ40 ดีกรีโอเมาเมียมาสนุกดีก็แบบความสุขที่พอยีใจตรงกันอันกินเหล้าเมาไม้งวนกินเท่าไรยังงวนกินหน่อยไม่รู้ดื่มสกงยามวนนะสันดื่มสกงยามวนกินเจ้าจงกันเสียดังมนจะลืมแก่ นั่งเมา อย่าลืมแจม
ลมพัดบึนกับภูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่เคยเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับคนแก่นยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มคนแก่นพระว่า คลางลมพัดตอง ไปตองมันน้องไว้สันยังคิดถึงคำมันว่าไอ้นั้นจะย้อนขึ้นหลัง ดึกดื่นยังตื่นผวาหัวใจวุ่นวาแทบเป็นบ้าคลั่งหนาวกายยังพอประทังแต่หนาวความหวังมันฝังหัวใจ น้ำหมอกย้อยกับฟ้าทางเมืองเลยหนาวก็เชยเพราะใดน้องคนใด หนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มพอได้นอนแนบข้าง ข้างน้องก็อยู่เป็นน้ำตา น้องย้อยเป็นย้อยย้อยยับยาถึงเป็นทางน้อยหน่อยน้ำตาย้อยพันหนาวลมพัดตึงกับผู้กระดึงเขตเมืองเลยช่วยว่าหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดถึงผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวไว้ในใจผู้บ่าวจะมาใหม่สาวสาวเมืองเลย น้ำมักย้อยกำฟ้าทั้งวงลาย นา ก็เชยว่าได้น้อง ใจ ไปน้อง บ่มี ผ้าห่มบ่ได้นอนแนบ ข้างน้อง กะอยู่เป็น น้ำตา น้องย้อยเป็นย้อยย้อยยากถึงเป็นทางลอยลอยน้ำตาย้อยเป็นน้ำ ยอม ซึ่งกับผู้จะเห็นเมืองลอยไม่ว่าน้องเจ้า บอกให้หาบังเลยถึงผู้บ่าวไปบอกเขาอยากเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่โปรดได้สาว
บัดนี้ ขอคำฟังเราก่อนฟังก่อนน้องที่ว่า หากกันป้าว่าสิได้นอนให้ใส่แสงทอง ตอนเด็กก็คอยคอยคอยบ่มีคู่คอยหาสู่ตั้งบ้านบ้านนี่อายอยู่ไส อายอยู่ไส ยิ้มมายิ้มใส่ใจเศร้าอักเอาเป็นอันไม่ใจบ่มีไผไปสู้เอาน้องบอกไอ้วางใจตั้งบ่ อายมาหลอกหลอกพ่อให้ว่ากินน้ำบุญน้องนี่บ่ทำกำไปทางน้ำเลยมาจางปล่อยวางมือ ยังบ่ต่อยพ้อยหน้าสายตายบ่ แต่สิปั๊มไม่อยู่ปล่อยสู้ ก้าวบ่ถึงก้าวบ่ถึง ลมพัดตองไว้ตองดังยาวมีพัดบาบ่อยู่ข้างไกลหนาวสุดใจมันจังบ่อยู่ที่มาสู่นอนหายใจของแสนอาวรคิดถึงข้าวที่เก้าที่ไอเบาโลกหัวมนให้น้องได้ใจพึ่งพาคิดถึงว่าหลักที่เฮาเคยได้เหมือนมาตายจะได้ไหมจันสันกะสันนั้นจังบ่อยู่ นอนเหงาอยู่อ่างว่าง อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว น้ำลงไหลลงเอามันก็คืนกระต่ายน้ำเย็นมันยังกระต้นตาลต้นใหญ่มาคุณไทยกำลังลุกเหลืองเหลือบนความในน้ำก็แห้งน้ำเดินแรงแสงเดินใสส่องไอ้น้องเที่ยวใดแล้วคอยถึงน้องน้อยไปคอยปรึกษาวาสนาต้องขอเพียงนี้ตอนที่ได้สมใจดังว่า ฮักกันมาใจไทยแล้วว่าฮักกัน จังว่าลาเท่านั้นลาก่อนเด้อแฟน เสียงลำแพนลาลงเพียงนี้ สุขปีใหม่พันปีได้ลา วีละพลลาเด้อพี่น้อง ขอให้ลุงป้า ผู้สุข
มาถึงก่อนลำสุดท้ายก่อนอำลาพระจากครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ นะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับขอบคุณเด้อคุณแม่มาจากมุกดาหารนะครับมาจากหลายหมองหลายบอนครับผมอ่ะ ผู้อยู่ขอมีชัยผู้ไปขอมีโชคครับผม
โอ้น้องว่าตะวันเบิกฟ้า โบยเบิกสู่ละฟ้าได้เวลาทีมงานวีระพงษ์ศิลาแล้วเป็นแนวใดน้องฟ้าแฟนผู้มาชมเบิ่งทั้งผู้ไกลผู้ไกลคือใจบางแน่บ่
หาคลิปมีอ่ะ The Future เร็วๆ
ทำไม
The Future น่ะ
ถ่ายวิดี
Video are not to know
โออยู่ ถ่ายวิดีโอ อยู่
not the what
What time is it?
ว่าภาษาฝรั่งหนูว่าบ่เป็นเนาะบ่ผ่าน ต้องไปหา
โอ้ยน้อขันมาทางทางเราเจ้าภาพใหญ่ใจดีผู้คนมีศรัทธา หมอลำหมอน ขอไว้พร ให้มาโลกไม่พาขอให้โชคโชคมันมา รวยเงินทองไหล อายุมากแม่วันยืนเจ้า
ขอลาพระจากพี่จากน้องด้วยความหักความแพงเด้อครับผม มีงานมีการเอิ้นใส่เอิ้นหา ทีมงานศิลปินภูไทนะครับ จากกันวันนี้ขอพี่น้องมีความสุขสมหวัง คิดเงินขอให้เป็นเงินคิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมากันสุขคนสุขคนครับผม ขอพี่น้องหายเจ็บหายไข้หายจน ร่ำร่ำรวยๆนะครับประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับทีมงานศิลปินผู้ไทยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ตีลังกาให้อีกรอบนะ โอ้ย เกียโย บ่ต้องมีเพลงก็ได้ อย่าบังอย่าบังแป๊บนึง
เดี๋ยวแม่สาเรง
เอาอีกรอบนึง ขออีกรอบนึงอ่ะ
But I think you talk about that before, not good. Why แต่แล้วจริงนะ
เยี่ยมเยี่ยมขอบคุณครับ
เข้าใจแล้ว
ไปเสียมาไหนหมอลำก็ลำไปแล้วนะ ว่าแล้ว
เป็นไรเป็นไร เนี่ยใส่ท่านเนี่ยท่าน หายตัวแล้วไหม เด็กเด็ก